เล่นมาคนแรก สวัสดีค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ เออ เดี๋ยวค่อยหา เปิดไมค์เรียบร้อย เมื่อกี้ใครแอบได้ยินความลับครูพี่ตุ้มบ้าง ครูพี่ตุ้มแอบกด go live ไปเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะ เออ สงสัยคอเลสจะมาแล้วนะคะ อ่า มาวันนี้นะคะ ใช้เวลาไป สิบสาม นาทีครู wrap up กับพนักงานโรงงานน้อยไปนะคะ ประมาณ สิบ กว่านาทีนะคะ แล้วก็มีขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ก็คือลบไลฟ์ไม่ได้นะคะ <laughs> ณ จุดจุดนี้ ครูขอแชร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ มาตามมา เรามาเรื่องเป้าหมาย ครูเป้าหมายอีกแล้วว่าหนูเบื่อเรื่องเป้าหมายมากอะเอาเป้าหายได้ไหม ผ่านมาครึ่งปีดีดักเนาะ เรามานั่งสุ่มกันอย่างนี้จะครบปีแล้วนะ เออ จะจะครึ่งปี ตั้งแต่มกราจนถึงตอนนี้ครึ่งปี ตอนวันที่หนึ่งมกราใกล้ๆวันที่หนึ่งครูพี่ตุ้มให้พวกเราทบทวนตัวเองใช่ แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองนะคะ ตอนนี้เป้าหมายที่ตั้งไว้มันหายไปกี่ข้อแล้วคะ เออ อันนี้อู้กันแบบหมาๆนะก็คือว่า <laughs> อันนี้หัวเราะใครหัวเราะตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าครูก็ตั้งมาเยอะนะคะ ตอนแรกประมาณสี่เดือนแรกเหมือนจะดีอีจวง อ้าว เดือนที่ห้าที่หกอีหยังหวะอีหยังหวะอีหยังหวะอะไรเงี้ย เออนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ จังหวะชีวิตของคนเรามีขึ้นมีลงจริงๆนะคะ คำว่า เอ่อชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดกาลมันเป็นคำสั่งจิตแต่ในจริงๆแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ น้ำมาขายกมือขึ้นค่ะ น้ำมาหาว <laughs> ปลุกน้ำมาตื่น หาวสองทีละ ตื่นกี่โมงคุณยาย ตื่นเช้านะไปรับมาตอนเตเนอร์ก็ได้พลังงานลดมาอ่ะทุกคนนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เข้าสู่เดือนที่เจ็ดกรกฎาคมครึ่งปียัง เป็นไงเป้าหมายตอนนั้นที่สัญญากับตัวเองไม่ต้องสัญญากับครูพี่ตุ้มนะ สัญญากับตัวเองแล้วผ่านไปครึ่งปีเป็นยังไงคะ เอาเรื่องอะไรที่เราโฟกัสกันเยอะๆเรื่องการเงินเป็นไงบ้างการเงิน หัวเข่าคอน <laughs> อ่ะอันที่บอกว่าอ่าสักหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งได้มั่งยัง ได้แล้ว เก่งนะ ได้ละ เออ ไอ้น้องดีมได้ไหมลูก พอได้ไหมเออ การเงินนะที่บอกว่าฉันจะปิดหนี้ภายในปีนี้ครึ่งปีนี้ได้ยัง เออกูแปลงหนี้เพิ่มต่างหาก <laughs> เออ การเงินแล้วการงานเป็นยังไง เออ การงานการงานหมายความว่าฉันยังมีงานทำฉันมีงานเสริม หรือ เออแกมะม่วงกับปูเตือนปีนี้เฮ้ย ท้อแท้ไหมหญิง ไม่ท้อเนาะ คนเราคนเราเกิดมาไม่ได้อมลูกท้อมาด้วยครูก็ไม่ท้อนะ แม้จะเกิดเรื่องราวสารพัดสารเพแต่แบบอะไรที่จักรวาลเสิร์ฟให้เราอ่ะมันดีมากเสมอ ถ้าเราท้อเราไปต่อไม่ได้นะเขาเรียกว่าบทพิสูจน์จากจักรวาล เราจะโตกว่าวันนี้ได้ยังไงวะ ถ้าเราไม่ก้าวต่อไปจริงปะอืม ปัญหาที่เจอเราลองขมวดปมแล้วเอามากองรวมกัน ก็แค่เนี้ย มีเวลาอีกตั้งครึ่งปี ถ้าเราพูดอย่างนี้เรารู้สึกดีขึ้นไหมอ่ะ สุขภาพเป็นไงคะ ดีมากแล้วเต็มร้อยไหมของครูก็เกือบเต็มนะคะเป็นบ้านหมุนนิดหน่อยนะคะเมื่อวันวันเสาร์แต่ก็คือโอเคเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะไม่ไม่ซีเรียสเป็นนิดหน่อยแล้วรู้ว่าตัวเองทำพลาดอะไรมันถึงเป็นนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ใครอ่าได้ยินความลับที่ครูนั่งประชุมกับพนักงานบ้างเอ่ย <laughs> สารภาพมันซะดีๆนะคะเผลอกดโกไลฟ์ไปไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติ อ่ะการเงินการงานสุขภาพความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง กับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานดีไหม ดีทุกคนเนาะไม่ได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไปหยุมหัวใครมาสดๆร้อนๆนะอารมณ์มีหลุดโผล่ไหม แบบปี๊ดแตกกูระเบิดลงอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
มีบ้าง
มีบ้างรู้แล้วนะเวลาเรา
ปะทุแต่มันยังไม่สุด
เออ อ๋อคือแบบเริ่มกรุ่นกรุ่นแล้วก็เอาดึงมันลงมาได้อย่างงี้ใช่ป่ะเวลาเรานั่งสมาธิเราสังเกตไหมว่าเวลามันขึ้นอ่ะเราจะเห็นสังเกตป่ะ เออเมื่อก่อนเราเคยเห็นไหม กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะ เมื่อเมื่อกูรู้สึกตัวก็คือทุกอย่างวอดวายแล้วไว้วอดแล้วระเบิดบึ้มไปแล้วแล้วก็แบบด่ากราดแล้วก็แบบหัวเสียแล้วก็แบบรองเท้าบินอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เรามีสติเรานั่งสมาธิเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังขึ้นว่ะวิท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  เวลาครูพี่ตุ้มพูดแล้วเรื่องเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแล้วครูพี่ตุ้มทำหน้าซีเรียสอย่างเงี้ย พี่ซีเรียสนะเว้ยสุขเขาก็ซีเรียสตัวใช่ไหมแต่ทุกคนรู้ว่าในใจพี่ตุ้มไม่ได้แบบโกรธหรือซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราฝึกสติมาค่อนข้างดีเราจะเห็นนะคะเขาเรียกว่าเห็นตัวเองเนาะครูเห็นตัวเองบ่อยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังๆครูนั่งสมาธิบ่อยแล้วก็นานขึ้นเมื่อก่อนนั่งสมาธิสั้นๆสิบนาทีสิบห้านาที หลังๆเนี่ยวันหยุดครูจะนั่งประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาทีมันเริ่มแบบมันนิ่งลงแล้วมันจะเห็นเวลาเราจะขึ้นอ่ะเวลาครูไปไหนแล้วไม่ได้เจอพวกเรานะกับพวกเรามันไม่ขึ้นแล้วมันชินแล้วไหม <laughs> มันไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าเราเราเทรนตัวเองแต่บางทีสมมุตินะครูไปโรงพยาบาลหรือแล้วแบบ ไปเจอกับคนใหม่ๆเราเป็นผู้ผู้รับบริการแล้วไปเจอกับคนผู้ให้บริการเมื่อก่อนครูปิ๊ดแต่ครูโดนไปด่าเลยนะอู้ดีๆก็ได้ล็อบบี้ จะเอ็กไซเนี่ยอย่างครูพูดงี้เลยนะเดินไปพูดกับเขาเลย แต่หลังๆเนี่ยครูไปถึงเนี่ยครูขอบคุณครูแบบดีขอบคุณนะที่มาใช้บริการฟรีไม่ต้องเสียตังค์สักบาทขอบคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เออวันนั้นโดนยามโดนยามแบบตามหันกะก็คือเขาเขาไม่ให้เป็นสวนวันเว แต่ว่าเมื่อก่อนมันสวนได้ อืม มีค่ะตามีไม่โกรธแฮะเป็นทุกทีนี้แบบเอากระจกลงละไอ้ควายแล้วก็บึ้งไปเลยถูกป่ะนี่นิสัยคุณนะ หรือกูจะลงไปไฟกับมันดีกว่าว่าวันนั้นอะ กดกระจกลงขอบคุณเจ้าเฮ้ยกูเปลี่ยนไปมันเหมือนกับมันมันเห็นนะว่ามันกำลังจะขึ้นมันเห็นว่าเรากำลังจะปี๊ดแต่แบบช่างมันเถอะต่อล้อต่อเถียงไปยามอ่ะนะเข้าใจคำว่ายามเนาะมันก็ทำหน้าที่แล้วมันก็เบ่งเข้าใจป่ะยามโรงพยาบาลอ่ะมันก็เบ่งแบบต้องฟังกูต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยเออ อย่าไปเขาเรียกอะไรอย่าไปซีเรียสกับมันเลยอย่าไปใส่ใจกับมันเลยปรากฏว่าครูไปโรงพยาบาลสองครั้งนะเอาแม่โสภาไปเป็นโรงพยาบาลฟรีเมื่อก่อนเนี่ยครูเจอเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือ อ่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพูดไม่เคยดีกับครูเลยนะกระโชกโคกหักด่าแล้วครูก็ไปสวนมาเลยแล้วมันก็ทำหน้าหงิกใส่ครูเลยเออก็คือแบบ พูดไม่ดีอ่ะมันพูดไม่ดีกับเราก่อนถูกปะเช่นแบบ ตะโกนเออยิ่งเป็นคนที่แบบอ่าเขาเรียกว่าเออคนคนที่แบบอยู่พื้นที่ห่างไกลอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดไม่ดีเลยแต่ทุกคนเชื่อป่ะไปครั้งหลังเนี่ยทุกคนดี ดีเพราะคำขอบคุณ เจออยู่อย่างเดียวคือยามตามหันก้ามันชี้ให้ดูป้ายเหมือนแบบมึงตาบอดไงอะไรเงี้ยเราก็ถามมันดีๆเนาะแต่ครูก็เออดีว่ะ กูเป็นอย่างเงี้ยทำให้มันซอฟลงเห็นปะ ความสัมพันธ์เมื่อกี้เมื่อกี้การเงินการงานความรักความสุขสุขภาพความสัมพันธ์ความสุขอะเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มไหมเราต้องวัดตัวเองนะทำไมต้องวัดทำไมครึ่งปีปุ๊บครูพี่ต้องต้องมาทวงถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นลูก ครึ่งปีแล้วเป้าหมายหายหรือยังถึงไหนแล้วเราต้องทบทวนตัวเองและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้ง สมมตินะเราตั้งเป้าหมายไว้ทุกคนอาจจะไม่ได้ตั้งหกข้อของชีวิตนะมันหกด้านล้อหกล้อรถหกล้อจำได้ไหมที่ครูสอน ถึงเราจะไม่ได้ตั้งทั้งหกด้านแต่เราต้องมีการประเมินตัวเองว่าผ่านมาครึ่งปีชีวิตเราไปถึงไหนแล้ววะ มันเติบโตขึ้นหรือมันลดน้อยถอยลงอย่างที่ไม่ได้ทำไมไม่ได้เติบโตทางการเงินการงานให้มันเติบโตทางจิตวิญญาณได้ปะ เรามีความสุขได้ไหมผ่านมาครึ่งปีมีความสุขดีไหมจ๊ะ ปัญหาในชีวิตเยอะไหมจ๊ะ ผ่านได้ไหมจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะพร้อมไปต่อไหมจ๊ะเนี่ยเก่งละยกมือสองนิ้วให้ตัวเองนะ very good เลยอ่ะทุกคนยกขึ้นมา เก่งมาก สุดยอด มึงมีชีวิตรอดถึงวันนี้มึงสุดยอดมากเลยอย่างเงี้ย อ่ะจริงๆผ่านมาได้ไงวะกูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคือนี่คือมนุษย์ นี่คือชีวิตมนุษย์ถ้าเราไม่ชมเชียร์ตัวเองใครจะเชียร์เราวะทุกวันนี้มีใครเชียร์เราไหม ผัวก็ด่า แม่ผัวก็บ่น
เราต้องเชียร์ตัวเอง
เออมาถึงที่ทำงานบางทีพี่ตุ้มก็ติเอาอีกอ้าวลืมส่งลูกค้านู่นนี่นั่นอ้าวหัวหน้าก็บ่นกูอีกถ้าเกิดว่าไม่มีใครชมเชียร์ตัวเองเราต้องชมเชียร์ตัวเองนะพี่ตุ้มชมพวกเราบ่อยไหม ชมด่าบ่อยไหม ไม่ค่อยด่าหรอกเนาะแต่ติตรงๆนี่แหละก็คือติเพื่อก่อติเพื่อแก้ไขเนี่ยเราก็ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่เราเจอในแต่ละวันแล้วเรายังคงสแตนเขาเรียกว่ายืนอยู่ในพื้นที่ของเราและสามารถก้าวเดินต่อไปได้หรือเปล่าครูพี่ตุ้มเจอปัญหาเยอะไหมครึ่งปีนี้ โคตรเยอะเพิ่งมาเยอะเอาเดือนสุดท้ายนะอีจวงไม่รู้เป็นอะไรถึงถึงเดือนเกิดกูเอาทุกทีแล้วว่ะอีจวงเออแต่ครู แต่ครูแบบ ไม่เห็นเป็นไรเลยดีกว่าปีก่อนๆตั้งเยอะจริงป่ะปีก่อนๆนั้นโดนกว่านี้เยอะอ้าวปีนี้ถือว่าถามว่ามันมันโล่งโปร่งสบายหมดไหมมันก็ไม่แต่ผ่านได้ปะล่ะก็ได้ไง เออไปต่อได้ปะล่ะก็ได้ไงมันก็ดีไงเห็นไหมทุกอย่างดีมากเสมอเป้าหมายมันยังไม่ได้เหลือเวลาอีกตึกอีกตั้งครึ่งปีทันไหม อ่าบอกซิบอกตัวเองซิว่าทัน ฉันทำทันฉันทำได้ ง่ายมากเนี่ยต้องบอกตัวเองอย่างนี้แบบโอ้ยตายหาแล้วครึ่งปีกูไม่ได้เลยเลยกูบอกว่าจะเก็บมีเงินเก็บสักห้าหมื่นไอ้ห่าเอ้ยตอนนี้มันติดลบไปสองหมื่นอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เป็นไรตั้งต้นใหม่นะคะวันนี้ครูมีสี่ข้อมาฝากนะคะถ้าอยากจะให้ครึ่งปีที่เหลือเป็นครึ่งปีที่เราสามารถไปต่อได้นะนี่มานงประกายคุณชลินคุณนิดาคุณปริศดาเกตแก้วสวัสดีค่ะนะคะ สิบสองล้านลูกตาครูจิบน้ำก่อน เออสี่ข้อนะข้อแรก ครูพี่ตุ้มเกริ่นไปละ นึกถึงเป้าหมาย ทบทวนเป้าหมายและทิ้งเป้าหมายไปยังทิ้งไหม พี่น้องทิ้งไหม สุขภาพทิ้งบ้างไม่ทิ้งกูเอาต่อเว้ยอย่างน้อยที่สุดกูก็รู้ตัวว่าน้ำหนักกูขึ้นมาสามโลเว้ยอะไรเงี้ยเออไม่เป็นไรอย่างเงี้ย ฮะ
ขยี้พี่น้องจ้ะ
ขยี้จังเลยไม่เอาไม่เอาไม่ขยี้ตอนนี้กูขยายเสื้อไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> วันนี้พี่ๆพนักงานเขาใส่เสื้อใหม่ทุกคนอยากเห็นเสื้อใหม่พี่ๆไหมที่จริงก็เห็นแล้วล่ะครูอยากให้ว่าเราดูนะ อ่ะทุกคน อ่ะเสื้อใหม่สวยไหมเขียวนะคะเขียวแบบมีคอปกสีขาวพวกเราก็หาเรื่องตื่นเต้นกันเนาะไม่มีเรื่องตื่นเต้นอะไรกับชีวิตมากกูเปลี่ยนเสื้อแม่งโอ้ยเสื้อใหม่สวยใส่กันถ่ายรูปกันอยู่นะสวยเนี่ยอันนี้คือพวกเรานะคะหาความสุขเรื่องง่ายๆเลยคอนเลสสวัสดีได้ยินครูบ่นพนักงานไหมลูกเมื่อกี้หญิงอ้อมสวัสดีลูก เอออ่ะ อ่ะพูดถึงไหนละเป้าหมายทบทวนเป้าหมายและคิดถึงเป้าหมายว่าเราทำถึงไหนละถ้ามันยังไม่ทันเหลือเวลาอีกหกเดือนให้บอกตัวเองว่าทำทันโอเคไหมคะทำทันเสมอทำทันเสมอคำนี้นะคะสองหมวยน้อยสวัสดีลูกนะคะพลังโฟกัสเรายังอยู่ไหมกับเรื่องที่เราจะทำ เออ เราเป้าหมายเราบอกว่าสมมติเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างเช่นเรื่องเงินฉันอยากมีเงินเก็บนะสิ้นปีเนี้ยห้าหมื่น มันเก็บได้หมื่นเดียวยังคงโฟกัสต่อเก็บต่อไหมน้องดีมมันยังไม่ถึงเป้าสมมติว่าหนูตั้งเป้าไว้ห้าหมื่นมันได้หมื่นเดียวหนูไปต่อไหมจะเก็บต่อเป้าหรือเลิกเลิกล้มมันเลย เลิกล้มไม่ได้นะถ้าเลิกล้มปุ๊บก็คือบุคคลใดไม่มีเป้าหมายบุคคลนั้นตุยไปละนะคะพวกเราครูภูมิใจนะที่พวกเราอย่างน้อยที่สุดก็คือ บางคนไม่เคยมีเงินเก็บมีเงินเก็บนะคะ ที่ดูครูอยู่ตอนนี้สิบห้าล้านลูกตาไม่เคยแบบแบ่งเงินนะคะไม่เคยแบบดึงเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ มาเริ่มดึงเงินนะคะเคยมีเงินหนี้เยอะๆก็มีหนี้น้อยไม่มีเงินเก็บไม่เป็นไรขอให้หนี้น้อยๆแล้วก็หายใจโล่งโล่งโปร่งสบาย หรืออย่างน้อยที่สุดแม่งเรื่องเงินหนูไม่ได้เลยครูพี่ตุ้มได้เรื่องความสุขปะล่ะได้เรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่าอันนี้ให้ทบทวนเป้าหมายสองโฟกัสมันเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ยังคงโฟกัสเป้าหมายและยังคงจะไปต่อหรือเปล่าพลังโฟกัสจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยข้อสามตามมาคือสมาธิ เมื่อกี้ครูพูดเรื่องสมาธิเนาะทำไมเราถึงนั่งสมาธิรู้ปะนั่งทำไมมีข้อดีของการสมาธิซะหน่อยไหม ไอ้นุชช่วยครูตอบหน่อยดิการนั่งสมาธิดียังไงลูก สติ สติดี สติดีแล้วอะไรเกิดมา เกิดขึ้นต่อมา ตามนะตามมา เอาไม่ได้ยินเสียงแล้วลูกดีแล้วล่ะ <laughs> คอเล็กคอเล็กคีโจโคกับบ้า <laughs> สวยค่ะสีเขียวเหนียวซับ ไอไอหญิงออมบอกได้ยิน <laughs> ไม่เป็นไรลูกครูดุพนักงานเฉยๆ เพราะว่าเขาทำงานพลาดนิดๆหน่อยๆ แต่พี่เขาก็แบบโอเค พร้อมแก้ไขไปต่อนะคะ ไปต่อค่ะ เยี่ยมมากพี่อมพรนะคะ คอเลสมันมันบอกมันพิมพ์บอกไม่ได้ยินค่ะ แล้วมันทำหน้าแบบ อย่างเงี้ย แสดงว่ามันได้ยิน <laughs> ลบไปละโอเคป่ะ เออ อ่ะ อะไรอีก โฟกัส นั่งสมาธิดียังไง ก็คือมีสติ สติเพิ่ม พี่นุ้ยดียังไง นั่งสมาธิ
มันจัดการปัญหาได้
มันรู้สึกว่าเราจัดการได้
ใช่
น้องดีมนั่งสมาธิดียังไงลูก
ใจนิ่งขึ้น
ใจนิ่งขึ้น เมื่อก่อนนี่แบบตีกันในหัวร้อยหมื่นหมื่นแปดพันเรื่อง ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง แค่พูดก็ไม่ตรงละ ก็คือแบบ
ไอ้ดีมน้อยมันมาก
ลิ้นพันกันละ
ดีมน้อยมันเถียงกัน
เออแล้วมัน ใช่ มันมันตีกันในหัวเนาะ อันอีมารดำมารขาว อีตัวกู อีตัวใครก็ไม่รู้ตีกันในหัวแล้วแบบ เออ เออเหรออย่างเงี้ย ไอหญิงนั่งสมาธิดียังไง
ใจเย็นลง
ใจเย็นลง อ่ะน้ามานั่งสมาธิดียังไง มีสติ พี่อู๊ดนะคะ เนาะ เหมือนจะแบบทำอะไรแล้วมันได้หยุดคิดเนาะ เวลาจะปี๊ดแตกก็มีสติ โอ้กูไม่ปี๊ดดีกว่าอะไรเงี้ย เออ เมื่อก่อนนี้ไม่มีอะไรยั้งเราได้ใช่ปะ ไม่มีอะไรหยุดยั้งกูได้ ทุกอย่างที่อยู่ในมือกูแม้กระทั่งตะหลิวมีดบิน ใครเคยมีดบินบ้าง ครูเนี่ยโทรศัพท์บิน ไม่ได้บินใส่ใครนะคะ สนองความโมโหของตัวเอง โกรธใครก็ไม่รู้แต่เคลี้ยงโทรศัพท์ โทรศัพท์ผิดไหม ไม่ผิด แต่เรานั่นแหละที่แบบควบคุมตัวเองไม่ได้ พี่พานั่งสมาธิดียังไง เออ ทุกคนพูดคำว่ามีสติเหมือนกันหมดเลยนะคะ ครูพี่ตุ้มจะบอกว่าพลังโฟกัสมันเกิดขึ้นตอนเรานั่งสมาธิด้วยนะเว้ย ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะคิดประมาณ สี่แสนแปดหมื่น เรื่องเหมือนที่ครูพูดใช่ไหมคะ คิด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 แล้วมันประมวลผลในหัวไม่ได้ มันจะไม่รู้ว่ากูจะไปต่อยังไง แต่เมื่อไหร่ที่เรามีการนั่งสมาธิแล้วเรามีสติสองข้อเนี่ยมันใกล้กันนะคะ ก็คือสมาธิกับสติ อ่า สมาธิมันมาก่อนสติ สมาธิก่อน เริ่มมีสติ สติแล้วมันจะทำให้เกิดปัญญา เคยได้ยินคำว่าศีลสมาธิปัญญาไหม อืม ศีลเนี่ยก็คือศีลห้า ห้าข้อเนาะ แต่ว่าถ้าเรานั่งสมาธิเสริมเข้าไป มันจะทำให้มีสติมากขึ้น แล้วมันจะก่อให้เกิดปัญญาที่ครูบอกว่ามันที่ครูบอกพวกเราว่าปิ๊งแวบอะอยู่ๆมันจะคิดออกว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตปัญหาเรื่องงาน อยู่มันจะปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง เคยเห็นแบบ อ่า ด็อกเตอร์ชาว ชาว อ่า อะไรวะ ใครวะ ที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เขาแบบมี มีดวง อ่า ดวงไฟไหม แล้วก็ปิ้งอย่างเงี้ย ไอเดียมันผุดอะ ปิ้งอย่างเงี้ยไอเดียมันผุดอะอย่างนั้นเลยนะคะเวลาเราไม่มีสติเราคิดประมาณ สี่แสนแปดหมื่น เรื่องมันไม่มีเวลาหยุดคิดสติมันไม่มาปัญญามันก็เลยไม่เกิดดังนั้นนั่งสมาธิทำให้เกิดปัญญาด้วยอันนี้นอกเหนือจากบุญที่เราได้นะบุญนะคะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งปวงนอกจากได้บุญแล้วมีปัญญาด้วยเอออีปัญญาตัวเนี้ยมันจะทำให้เราคิดออกปิ้งปิ้งปิ้งอีตัวข้างในเราเขาเรียกว่าตัวผู้รู้ที่เราลืมไปแล้วว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติเราเคยเป็นอะไรมาบ้างเราเคยมีความรู้ความสามารถอะไรมาบ้างมันลืมหมดทุกคน เวลาจะเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งคนเขาเขาให้กินยาลืมชาติใช่ป่ะอันนี้ครูเชื่อนะว่ามีชาตินี้ชาติหน้าใครไม่เชื่อไม่เป็นไรครูเล่าให้ฟังเฉยๆ กินยาลืมชาติไปปึ้ง ลืมหมดเลยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียลืมหมดเลยจริงป่ะแต่เมื่อไหร่ที่นั่งสมาธิ มันจะจำไม่ได้หรอกค่ะยกเว้นว่าจะเข้าฌานแล้วเกิดอาการระลึกชาติได้ เออแต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเราจะดึงของเก่าทุกคนที่มันเคยเป็นมหาปัญญาที่เคยผ่านมายิ่งนั่งนานยิ่งนั่งนิ่งยิ่งนั่งบ่อยๆนั่งจนชินจิตชินนะมันจะไปดึงเอาความสามารถเก่าๆเหมือนที่ครูพี่ตุ้มไม่เคยนั่งสมาธิและไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีของเก่าของเก่าของครูก็คือเมื่อก่อนน่ะตอน ตอนตอนไม่รู้ครูไม่รู้กี่ชาติอะนะอันนี้อันนี้มีพระเคยบอกครูว่าครูเป็นเหมือนหมอสมุนไพรอีจวงเออแล้วครูก็แบบเก่งมากครูยังงงตัวเองพูดแล้วขนลุกเนาะครูผสมสูตรได้ไงว่าแชมพูผมดำครูนั่งผสมสูตรยาสีฟันครูใช้เวลาเป็นเดือนครูไม่คุยกับใครครูอยู่ตรงนั้นนะผสมแล้วก็ test พี่นุ้ย test นู่นเนี่ยอ่ะพวกเราทำทำไมครูเก่งวะทุกคน get ข้อนี้ป่ะ มันมีของเก่าเราไม่นั่งสมาธิเราไม่เจอของเก่าแล้วนะแต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งสมาธิมันจะเกิดอาการแบบอยากทำอันนี้ว่ะอยากทำอันนู้นว่ะอยากทำแชมพูว่ะ วิเคราะห์สูตรเองปรุงสูตรเอง test เอง test เยอะๆเยอะๆๆกลายเป็นสูตรที่ดีที่สุดเนี่ยครูถึงว่าครูแบบมีของเก่าไง อืมครูมีอะไรที่ เขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับองค์ความรู้ที่ครูเคยผ่านมาอันนี้คือประโยชน์ของการนั่งสมาธินะอ่ะ อ่ามันจะทำให้เรามีพลังโฟกัสมากขึ้นพอเรารู้ว่าเป้าหมายของเราเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าเราไม่มีสติเนี่ยเราจะแบบฟุ้งไปหมดเลยอยากทำนู่นเนี่ยเขาทำนั้นสำเร็จกูก็แม่งอยากทำอยากทำอยากทำแต่พลังโฟกัสไม่มีแต่เมื่อไหร่ที่เรามีการนั่งสมาธิพลังโฟกัสจะจดจ่อไปที่เป้าหมายที่เราตั้งเป้าหมายไว้มันจะไปเร็วยิ่งขึ้นนะคะข้อต่อไปก็คือสูญเสียความเชื่อไปหรือยัง ว่าฉันทำได้ ประสบการณ์ที่ผ่านมาครึ่งปีแล้วก็เป้าหมายที่ตั้งมาครึ่งปีมันไม่ถึงอ่ะพี่มันไม่มีใครหรอกถึงเป้าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงป่ะ ถึงทุกคนได้รับร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมดไหมครบไหมครูยังไม่ครบเลยครูตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ได้ครึ่งมึงก็บุญละอะไรเงี้ย แต่ความเชื่ออย่าให้อย่าให้ อ่าอย่าให้ความเชื่อสั่นคลอนพูดคำนี้ดีกว่าสั่นคลอนแปลว่า หยาบ เกิดอย่างมันนักอยู่อยู่กินกินขี้ขี้เดียวก็ตายละเนี่ยคือความเชื่อสั่นคลอนขี้ค้านละบะเก็บละ บะทำละไม่เอาละความเชื่อเริ่มสั่นคลอนเริ่มไม่เชื่อมั่นใน ศักยภาพของตัวเองไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในตัวเองกูทำไม่ได้หรอกกูก็อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตุยละอีกกี่ปีตุยอายุห้าสิบอีกกี่ปีตุยคะ ห้าสิบสมมติว่าเฉลี่ยอายุเจ็ดสิบห้าแล้วตาย
ยี่สิบห้า
อีกยี่สิบห้าปีนานไหมพี่นุ้ย
นานนะ
นานไหม
นานนะ
เออถ้ามึงสูญเสียความเชื่อความศรัทธาแล้วยี่สิบห้าปีอีกยี่สิบห้าปีต่อไปไม่มีคนเลี้ยงมึงกินอะไรวะ ไม่ได้อายุหกสิบเหลืออีกสิบห้าปีจะตุยใครอายุหกสิบยกมือ พี่พี่อูเท่าไหร่
ห้าสิบเจ็ด
อะไรแล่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 ยังมาถึงตัวอ๋อน้ำมาแก่กว่าใช่ไหมน้ำมาหกสิบละหกสิบนี่ขาข้างหนึ่งเข้าสู่เบี้ยชราภาพ <laughs> เสียวว่าเออหกสิบนี่แบบน่ารู้สึกยังไงแบบหกสิบอะจะหกสิบแล้วอะรู้สึกตัวเองแก่ไหมเฉยๆหรออืมโอเคอย่ารู้สึกว่าตัวเองแก่นะนั่นคือคำสั่งจิตเรานะฉันยังวัยรุ่นอยู่ <laughs> เอออ่าเมื่อกี้คุณพูดเรื่องอะไร เออ ความเชื่อและความศรัทธามันไม่มีใครมาจับใส่หัวเรานะเว้ยแต่เราอะใส่หัวให้ตัวเองถ้าเธอบอกว่าเธอแก่เธอก็จะแก่ ถ้าเธอบอกว่าเธอสาวอยู่เธอก็จะสาวนี่สาวอยู่นะจ๊ะเออถ้าเธอว่าเธอแบบ energy สูงพลังงานสูงลิ่วแล้วเธอรู้สึกแบบกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว เออครูรู้สึกว่าครูอายุประมาณยี่สิบแปดนี่พูดจริงนะยี่สิบห้า ยี่สิบแปดรู้สึกว่า high energy ป่วยสองชั่วโมง นอนสองชั่วโมงกูหายแล้วก็บอกตัวเองว่าหายก็หายและพร้อมจะไปทำกิจกรรมหรือ งานอะไรใหม่ๆวันก่อนปรึกษาพวกเรานะว่าเอ้ยทำแบบนี้เพิ่มดีไหมวะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันมีไฟเห็นปะความเชื่อความศรัทธาในตัวเองมันไม่สั่นคลอนถ้าเมื่อไหร่ความเชื่อความศรัทธามันสั่นคลอนทำไงดี เริ่มรู้สึกว่ากูไม่อยากเอาหาเหวเลยว่าเป้าหมงเป้าหมายช่างแม่งเป็นเป้าหายไปเถอะอะไรเงี้ยโปรแกรมจิตค่ะ เออการโปรแกรมจิตคือการล้างนะคะอ่าละเขาเรียกว่าอ่า อ่า memory ในสมองที่เราเคย memory ไว้ไม่ดีอ่ะเออเวลาเราคิดว่ามันแบบมันไม่ได้อ่ะกูทำไม่ได้อ่ะเฮ้ยแบบมันไม่ใช่คือช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่จะมาสร้างตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นก็จะเกิดอันนี้ก็จะเกิดสังคมก็ไม่ดีเศรษฐกิจก็แม่งไม่ดีสมมติเราคิดแบบนี้นะโปรแกรมใหม่ โปรแกรมจิตเช่น ฉันไม่ว่าอะไรที่ฉันปรารถนาฉันทำได้หมดเนี่ยนี่สมมตินะฉันเก่งมากฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินอะไรก็ตามที่เป็นคำโปรแกรมไหนใครชอบฟังคำโปรแกรมจิตตอนเช้าบ้าง ไอ้สองตัวสามคนเออไม่ฮ้องเปิ้ลเป็นตัวอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> เออสองสามคนเนี่ยเปิดฟังนะคำโปรแกรมจิตนะฉันสวยขึ้นในทุกๆวันฉันเก่งขึ้นในทุกๆวันไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันทำไม่ได้เนี่ยมันจะรู้สึกพลังมันเพิ่มขึ้นนะสุดท้ายค่ะ ไม่ล้มเลิก ใครไม่ทำกูทำครูเนี่ยคาถาประจำใจครูพี่ตุ้มเลยนะใครไม่ทำกูทำใครไม่ขายกูขายตัวแทนแม่งเลิกขายหมดกูขาย และเขาเห็นว่ากูไม่เลิกเดี๋ยวเขาจะกลับมาขายกับกูครูคิดอย่างนี้นะทำให้มันดีที่สุดในแบบของเรานะคะไม่ล้มเลิกและสิ่งที่ครูมีตลอดในหัวเลยก็คือเป้าหมายมันยังคงอยู่นะแต่ระหว่างทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายอะอย่าซีเรียสอย่าเห็นแต่เป้าหมายแล้วอย่าเครียดแล้วอย่าแบบโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงอย่างเงี้ยไม่ enjoy ระหว่างทาง ไปเที่ยวบ้างเดี๋ยวครูขออนุญาตไปเที่ยวนะคะถ้าเคลียร์เรื่องนี้เสร็จโอเคครูจะหายไปในอาทิตย์นะคะ ถ้าครูอยู่โรงงานบ่อยๆอ่ะมันจะแบบอุ่นเข้าใจป่ะทุกคนเข้าใจเนาะแต่ว่า <laughs> อันนี้โน้มน้าวโน้มน้าวแต่เมื่อไหร่ที่ครูได้ออกไปเปิดหูไปจะก เออแบบเห็นนู่นนี่นั่นที่เราแบบมันมันแปลกแปลกใหม่อะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบโอ้ยรู้สึกดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบ energy มันขึ้นมันมีพลังมันมี power ฉะนั้นอย่าให้ครูอยู่โรงงานนานโอเคป่ะให้ครูไปเที่ยวตาม <laughs> ตามอัธยาศัยแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นโอเคไหมแม่รู้สึกว่าขึ้นแม่เริ่มตันอีจอกกูต้องออกไปเที่ยว <laughs> หาเรื่องหาเรื่องนะดังนั้นค่ะเป้าหมายยังอยู่ไม่หายนะคะ
เขียนเวลาหรือยัง
ไม่หายนะคะเป้าหมายไม่หายนะคะยังเป็นเป้าหมายอยู่นะคะและก็ยังทำยังคงโฟกัสเห็นไหมครูรวมให้นะยังคงไม่ล้มเลิกใครไม่ทำกูทำกูไปต่อได้เสมอไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นจักรวาลนะคะกำลังเสิร์ฟสิ่งที่ดีที่สุดให้เราถ้าถ้าเราคิดแบบเนี้ยเหมือนจะตรงตกตกตกปีนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีแต่ในที่สุดถ้ารวบรวมทั้งชีวิตมันจะเงยขึ้นโอเคป่ะยังไม่ถึงสิ้นปีจะเรารู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยปีนี้แม่งกูก็โคตรเจ๋งว่ะกูก็เก็บตังค์ได้เยอะนะเว้ยทั้งที่เมื่อก่อนกูไม่มีสักบาทเขาเขาเก็บตังค์ได้อย่าไปอิจฉาเขาลูกอย่างน้อยที่สุดหนี้กูก็เบาลงดีไหมหนี้เบาลงดีไหมเดี๋ยวกูก็คีนะหนี้ได้เห็นปะเออทำอย่างเงี้ยอย่างน้อยความสุขกูก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อยสุขภาพกูก็แข็งแรงขึ้นเอออย่างน้อยกูก็ยังมีชีวิตอยู่และก็ยังหายใจด้วยความสุขอย่างเงี้ยไปต่อ เหลือเวลาอีกครึ่งปีนะครึ่งปีก็คือหกเดือนไหวไหม เอออย่าให้ใครมาทำให้เรารู้สึกว่ากูแม่งไม่เอาขี้เอาตดอะไรแล้วไม่เอาเออไหวกูทำได้อีกครึ่งปีมีเวลาไหม พอไหมเวลาครึ่งปีไปต่อนะใครตั้งเป้าหมายไว้อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่อยากมีสุขภาพดีอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น ไม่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 ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครึ่งปีที่แล้วนะคะเราไปต่อได้เสมอโอเคป่ะมาเตรียมตัวสวดมนต์กัน